สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องต้นข้าวหมาด็อกแด็กนะคะ วันนี้นะ แม่อุ๋ยกับพ่อแบงค์นะคะ ก็ มาซื้อปลาหน้าเขียงที่ตลาดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาน้องต้นข้าวไปปล่อยปลากันนะจ๊ะ
ทำไมไม่เห็นต้นข้าวเลย
<laughs> เดี๋ยวเป็นยังไงนะคะ
ข้าวด้วย
อย่าลืมติดตามกันนะ ใครยังไม่ได้กด subscribe นะคะ อย่าลืมกด subscribe ช่องต้นข้าวหมาด็อกแด็กก่อนแล้วค่ะ เวลามีคลิปใหม่ๆนะ จะได้เจอความหล่อและความน่ารักของต้นข้าวก่อนใครเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามดูบรรยากาศต้นข้าวไปปล่อยปลากันนะคะ Let's go
ตื่นเต้นนะลูก ข้าวไปไหน ข้าวไปไหนครับ
ซื้อปลาครับซื้อปลาไปปล่อยค่ะ
ต้นข้าวจะไปซื้อ ปลาไปปล่อยนะครับวันนี้วันเกิด คุณแม่ครับผม จิ๊บดูเดินโอ้ยจะรีบไปไหนเนาะ
เสร็จแล้วโดนพ่ออุ้มแล้ว
จังเลย พูดข้าวเจ้าเนี่ย เหรอใช่เหรอ ผมก็ดูอยู่ ผมมีตัวนึงอะผมจำถนนทางมาได้ก็เอามาตัวนึงวิ่งมาแถวไทยราชอะที่ลงที่ก่อน ชอบหอยตัวนึง
ถึงแล้วถึงแล้ว เดี๋ยวคุณแม่เลือกปลาก่อนนะคะ
ตัวนี้ซื้อไหมครับผม
ยางให้หน่อย ยางเอากี่ตัว อันนี้ตัว
โดนนะ
อันนี้ตัวผู้เมีย
ตัวผู้ครับ
เอา
ผมเลยครับ
ตัว50,000
ชื่อต้นข้าว มีช่องยูทูบด้วยนะ
ตัวละ50,000นี่ตัวไหนหรือว่าลูก
ลูกมัน
ตอนนี้เป็นตัวเล็กๆอะ50,000ตอนนี้น่าจะเท่าไหร่แสนแล้วมั้งเนี่ย
6 เดือน
6 เดือนเอง
อย่าไป หนักนะ
ฮาเล่ฮาเล่หนักกว่านี้
ลองดูให้อุ้มหรือเปล่าโอ้ เก่งจังเลย
น่ารักมากเลย
ให้พี่เขาอุ้มด้วย
ระวังดิ้น ดิ้น
กอดกอดกอดซบ
ดานเอากล้องมาถ่ายเจ๊หน่อยแล้ว
ซบโอ้ย
เร็ว
มีกันมีกัน
ให้ดูหน้าดิดูหน้าดิข้างหลังดิ
มีกันนะมีกันนะเราไม่ดุกันนะ
อยากเล่นอยากเล่น
ใจเย็นลูกใจเย็น เขาอยากเล่นตัวนี้
ไม่เอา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 
ไม่เล่นไม่เล่นเขาไม่เล่นด้วยแล้วเมื่อกี้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอ้ ไม่เอาไม่ลง ได้ถ่ายยัง ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไปแล้ว ซื้อปลาทั้งหมด15 โลนะคะ
นี่น่ารัก อยากถ่ายรูปอ่ะ
<laughs> ให้แม่มาซื้อปลาครับ15 โลครับเดี๋ยวเสียไปปล่อยนะครับ
ระวังหมาบ้าน
มา ไปลูกช่วยพ่อเอาปลาขึ้นรถ
น้ำไม่หก ไปไป โอ้ปลาต้นข้าวปลาเลยครับผม ขอบคุณครับครับ
ขอบคุณค่ะ ปลาลูกปลา นี่ครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดนะครับ
อันนี้พาต้นข้าวมาปล่อยปลา ทำบุญกับคุณแม่ โอ้นกคือหลายอย่างว่านกคือหลายอย่างว่า ครับ สิ่งที่เขาสนใจคืออันนี้ครับ โอ้นกเยอะมาก ก็ บรรยากาศนะครับ คลองน้ำนะฮะน้ำใสมีปลานะเนี่ยปลาตัวใหญ่มาก ไม่รู้ว่าปล่อยปลาไปจะโดนไอ้ใหญ่ๆกินเปล่า โอ้นั่งนิ่งเลยอ่ะ
โอ้เก่งจังเลยลูกโอ้นั่งจนจบเลยอ่ะ เก่งมากลูกอ่ะมามามาปล่อยกับแม่แล้ว
อันนี้ครับ ดู
ปล่อยปลาเล็กก่อน อาหารเม็ดที่บ้านไม่กิน
กินเม็ดกินไหม
มาเข้า มาลูกมา อย่างนี้แล้ว
กินข้าวกิน หิวมะเนี่ยหิวหรือว่าแบบอิจฉาปลาน่ะฮะ ปล่อยเลย ระวังข้าวกระโดดน้ำตามนะครับผม ดูมันมากินอีกแล้ว กินอีกแล้ว กินอาหารปลา ดูเรือดิ ฮี ดูกินอาหารปลา อย่าวางอย่าโดดนะอย่าโดดนะ คือ ถ้าโดดก็ไปสองเลยนะ เต็งต้อง อย่าเผลอต้องดูดีๆนะครับผม ลงสองนี่ จะช่วยใครดี โอ้ ครับ สงสัยปลาจะจุกแล้วครับผม ปล่อยเลยครับปล่อยเลย ข้าวสนใจนก นกบินเยอะเลย
รู้ไหมเนี่ยข้าวเนี่ยมาปล่อยปลาเนี่ย
อย่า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  ให้หนูมาปล่อยนะครับไม่ได้ให้มางับนะครับ จะได้ไปเป็นคนนะ มุดไปหมดละ
อันนี้เรา
ใส่ถุงจะได้ให้อาหารปลาใส่ถุงก่อน ไม่กินข้าว กินได้อ่ะ ของปลาลูก
กินแล้วมัน
โดนหนูกินจริงจังมาก เดี๋ยวซื้ออาหารปลาไปให้กิน ไอ้สิงโตน้อย บ้าบ้าบ้า หนูไล่ไม่ทันหรอกนกอ่ะ
นี่เดี๋ยวแม่พาหนูให้ อาหารปลาก่อน
ให้เลย ใครให้ก็เหมือนกันนะ อยู่ด้วยกันนะ
อย่านะ ข้าวอย่านะ
โอ้
ข้าวถึงบ้าน เอามารออาหารไง
เด้งอ่ะระวัง นั่นน่ะ ดูเชือกก็พัน กระโปรง
นั่งลงสิลูกนั่งลง
ของปลาลูก เดี๋ยวมันกระโดดลงตามขนมปังทำไงน่ะนะ นั่น นกกำลังมา รีบให้เลยครับผม นั่งลงนั่งลง
เลี้ยงมาตั้งแต่ตัวเล็กๆเลย
ครับ
แพงไหมซื้อมา
<laughs> ครับ แพงอยู่ครับผม เลี้ยงมาตั้งแต่ ขวบเดือนหนึ่งไม่ใช่ขวบ เดือนหนึ่งอันนี้6 เดือนครับ
6 เดือน
6 เดือน
อย่าวิ่งนะอย่าวิ่งนะไปไม่ทันนะ
อย่าพาแม่ลงไปเล่นน้ำนะ เรืออยู่ไกล <laughs> เรืออยู่ไกลนะข้าว ดีแล้วดูอ่ะ ไม่โดดก็ดีแล้ว <laughs> แล้วนกกินอะไรนกกินอาหารเม็ดเหรอ อู้นกเยอะ ได้ เรือนี่ แม่ชู ชู ชู ชู
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ได้พาน้องต้นข้าวมาทำบุญนะคะ ปล่อยปลาแล้วก็ให้อาหารปลาอาหารนกด้วยนะคะ ก็นะคะใครนะคะ ถูกใจคลิปนี้นะคะ ร่วมอนุโมทนาบุญกันได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มักหลายครับมาทำบุญครับ มีความสุขครับ แม่แม่พ่อพ่อ FC อย่าลืมอนุโมทนาบุญกันเด้อครับ ชาติหน้าสิได้มาพ้อกันมาร่วมบุญกันอีกเด้อครับ
ไป